คู่ชิงในฝัน ศึกมวยรอบปูนเสือมวยไทยพันธุ์แท้ ครั้งที่ 22 เวนอม ลัคกี้บันเทิง ปะทะเดือด ก้องภพ ว.สุขสันต์ กลายเป็นอีกหนึ่งคู่มวยครับที่แฟนมวยครับต่างตั้งตารอครับ เพราะว่าทั้งคู่ครับถือว่าชื่อมวยและก็ฟอร์มการชกในมวยรอบปูนเสือมวยไทยพันธุ์แท้ครั้งที่ 22 นั้นนะครับ สถิติการชกยังไม่แพ้ใครเลยครับ ชกมาทั้งหมด 5 ครั้งนะครับของทั้งคู่ สามารถเก็บชัยชนะได้รวดถึง 5 ครั้ง ถือว่าเป็นคู่มวยที่น่าติดตามและก็น่าดูครับ เรียกกระแสเรียกเรตติ้งให้มวยรอบปูนเสือมวยไทยเจ็ดสีได้เป็นอย่างมากอย่างแน่นอนครับสำหรับคู่นี้ ซึ่งคู่นี้ครับจะชกกันในวันที่ 2 กรกฎาคม 2566 ครับ เป็นคู่เอกนำรายการ ถือว่าเป็นคู่ดีและก็เป็นคู่มวยที่แฟนมวยต่างตั้งตารอครับ เพราะว่าทั้งคู่นั้นครับ ในการชกในครั้งนี้ถือว่าเป็นม้าตัวเต็งด้วยกันทั้งคู่นะครับ แล้วก็การจับฉลากแต่ละรอบก็ถือว่าเป็นใจให้ทั้งคู่ยังไม่ได้ชกกันในมวยรอบปูนเสือครั้งนี้นะครับ ซึ่งคู่นี้ต้องบอกว่าเคยชกกันมานะครับ ทางด้านของก้องภพเคยชนะคะแนนมา แต่มันก็นานแล้วนะครับ มีโอกาสมาชกกันอีกรอบหนึ่งนะครับ สำหรับคู่นี้รูปร่างเนื้อตัวนะครับ ต้องบอกว่าใกล้เคียงกันครับ ทางด้านก้องภพสูงลอยกว่าครับ ทางด้านของเวนอม ลัคกี้บันเทิงนะครับ ถือว่าในมวยรอบปูนเสือมวยไทยพันธุ์แท้ครั้งนี้นะครับ มาในฐานะมวยตัวสำรองนะครับ แรกๆก็เป็นมวยที่จับฉลากได้เป็นมวยตัวยืน แต่ว่าด้วยร่างกายที่ป่วยตอนนั้นนะครับ ทำให้ไม่ได้ขึ้นชก และก็คนอื่นขึ้นชกแทนนะครับ แต่ว่ามวยรอบปูนเสือครั้งนี้ครับ มวยถอนเยอะนะครับ เวนอมก็ได้โอกาสมาชกอีกครั้งหนึ่ง และก็ไม่ทำให้ผิดหวังครับ ถ้าว่าแพ้ก็ตกรอบทันที แต่เวนอมไม่ทำให้ผิดหวัง สามารถเก็บชัยชนะในไฟต์แรกมาได้ และไฟต์ที่ 2 มาได้เช่นกันครับ เวนอมก็เป็นมวยอายุ 18 ปีครับ ส่วนสูง 168 เซนติเมตร เป็นมวยจากอำเภอนาทวีครับ จากจังหวัดสงขลา เป็นมวยซ้ายฝีมือจัดจ้านหนึ่งเดียวครับ ที่เหลือในมวยรอบปูนเสือครับ ประเภทเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับ ประเภทคลาสสิกครับ ถ้าชอบมวยถอย มวยที่นะครับ อาวุธมวยค่อนข้างที่จะดีนะครับ สมองมวยดีนะครับ ออกเร็วเข้าออกเร็วนะครับ ก็ทางด้านเวนอมก็ไม่เป็นรองแน่นอนครับ ในเรื่องของฝีมือมวยนะครับ สถิติการชกในมวยรอบปูนเสือครั้งนี้ทั้งหมด 5 ครั้งนะครับ สามารถเก็บชัยชนะได้ถึง 5 ครั้งรวดครับ เริ่มที่รอบ 16 คนสุดท้ายนัดแรก สามารถเอาชนะคะแนนด้านเพชรเอกใต้เพชรบุรีมา นัดที่ 2 ครับ สามารถชนะคะแนนทางด้านฤทธิชัย โปมวยไทยหัวหินมา ในรอบ 8 คนสุดท้ายครับ นัดแรกสามารถเอาชนะน็อกยกที่ 2 ด้านพรพิทักษ์นครสามิตรแท็กเตอร์มา และไฟต์ที่ 2 ครับสามารถชนะคะแนนด้านเพชรอีลามิเดนมานะครับ ส่วนในรอบรองชนะเลิศครับจับฉลากมาตัดกับมวยตัวสูงใหญ่อย่างด้านก้องชัยวัฒน์ ส.เดชวัน ส.เดชพันธ์หรือว่าก้องชัยวัฒน์เกียรติชัยวัฒน์ก็เป็นทางด้านเวนอมครับที่สามารถ นะครับพลิกแซงนะครับแล้วก็สามารถชนะคะแนนไปได้ แต่สิ่งหนึ่งที่น่าห่วงเวนอมในครั้งนี้นะครับก็คือในเรื่องของพิกัดน้ำหนักครับเพราะว่าช่วงหลังๆนะครับในไฟต์ล่าสุดนี้เวนอมถือว่าข้องคูน้ำหนักเยอะเหมือนกันนะครับแล้วก็มาน้ำหนักเกินถึง 3 ปอนด์นะครับกว่าจะลดผ่านนี่ก็เหนื่อยพอสมควรนะครับในไฟต์นี้นะครับ ไฟต์นี้ครับจะเพิ่มน้ำหนักจาก 117 เป็น 118 นะครับในคู่ชิงต้องดูว่าทางด้านเวนอมนะครับจะฟื้นตัวหรือว่าจะสามารถทำน้ำหนักได้ดีหรือไม่นะครับเพราะว่าช่วงหลังๆช่วงนี้ก็ถือว่าโตวันโตคืนนะครับ 118 นี่อาจจะไม่อยู่เหมือนกันครับมีโอกาสก็อาจจะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับสำหรับด้านของ เวนอม ส่วนคู่ชกครับนักมวย ฝั่งน้ำเงิน เป็นทางด้านม้าเต็งหนึ่งครับเต็งจ๋ามาตลอดครับทางด้านก้องภพวอสุขสันต์หรือว่าก้องภพยาสีฟันสมุนไพรไซโยกนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่า เป็นมวยที่เป็นตัวเต็งมาตลอดนะครับ สำหรับทางด้านก้องภพมีทางด้านเสี่ยโชติบางแสนนะครับที่คอยสนับสนุนอยู่ตลอดนะครับและก็ซ้อมนะครับถือว่าซ้อมดีเลยนะครับซ้อมอยู่ที่ นะครับวอสุขสันต์ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ก้องภพครับเป็นมวยอายุ 17 ปีส่วนสูง 175 เซนติเมตรครับเป็นมวยจากอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ก้องภพนี่เป็นมวยประเภทครบเครื่องครับเดินหน้าได้ถอยหลังเป็นเจอมวยฝีมือนะครับก็มาชกในสไตล์มวย เปิดเกมเป็นมวยเข่า ถ้าเจอมวยเข่าก็มาเป็นสไตล์มวยฝีมือนะครับอาวุธค่อนข้างหลากหลายนะครับเวลาได้รัดวงในแล้วนี่นะครับยากมากที่คู่ต่อสู้จะดิ้นหลุดแล้วก็จะนะครับพลาดจากการรัดของเจ้าตัวครับถือว่าวงในนะครับลูกเข่านี่นะครับไฟนี้เจ้าตัวให้สัมภาษณ์ว่าจะซ้อมเข่าให้เต็มที่เต็มร้อยนะครับ ลูกเข่านี่มีโอกาสล็อกแล้วคอคู่ต่อสู้หายเลยเหมือนกันครับเพราะว่าเป็นมวยออกทรงมวยแข็งแรง สถิติการชกก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกันครับ5ไฟในมวยรอบปูนเสือก็ไม่แพ้ใครและเป็นมวยที่เข้ารอบ นะครับก่อนเพื่อนตลอดดูตลอดครับ เริ่มที่รอบ 16 คนสุดท้ายนัดแรกชนะน็อกยกที่ 4 ทางด้านเฉลิมชัยสิทธิ์ครูไทยนัดที่ 2 ในรอบ 16 คนสุดท้ายชนะคะแนนด้าน ยิ้มสยามสโชคมีชัยแบบขาดลอยเหมือนกันครับ ต่อมาในรอบ8 คนสุดท้ายนัดแรกชนะคะแนนด้านก้องชัยวัฒน์เกียรติชัยวัฒน์แบบขาดลอยนัดที่ 2 ชนะคะแนนทางด้านสิงห์ฉลามสพงษ์อมรแบบเบียด นะครับขาดลอยท้ายๆ และนัดตัดเชือกในรอบ 4 คนสุดท้ายรอบรองชนะเลิศสามารถถล่มน็อกยกที่ 5 นั่นเพชรลีลาอิมเดนไปได้ครับและก็ค่อนข้างห่างเหมือนกันครับในไฟนี้ ก็ต้องบอกว่าไฟต์นี้นะครับ ทั้งคู่ถือว่าเรียกกระแสเรียกเรตติ้งได้มากพอสมควรเลยแหละนะครับ เพราะว่าด้วยฟอร์มการชก ด้วยบรรยากาศหน้าเสื่อนะครับ สามารถสู้กันได้นะครับ ด้วยวิธีทางมวยนะครับ ฟอร์มการชกเนี่ยก็ปูมาให้ทั้งคู่นะครับ เป็นคู่ที่น่าจับตาในรอบ 3 ปีเลย ถือว่าเป็นคู่มวยที่สูสีคู่หนึ่งนะครับ เรตเปิดมาน่าจะเป็นต่อกันแค่ 10 ต่อ 9 หรือเสมอแดงไม่ก็เสมอน้ำเงินนะ สำหรับคู่นี้ต้องบอกว่ารอติดตามได้เลยครับ ในมวยรอบปูนเสือมวยไทยพันธุ์แท้ ครั้งที่ 22 วันอาทิตย์ที่ 2 กรกฎาคม 2566 ครับ